เป็นจังได๋เอ้ยแซ่บบ่
พ่อปลาจีน
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเบิด เวลา เวลาเออพอกช่อย
เออบอกช่อย
แม่นละ เอาบอกลี่น้ำตาลลงไปซะเลยลองมาดู
กูบดดิบกินไหม
อืม
คิ้วคิ้วไหมอด
แซ่บ เมื่อยเมื่อย เมื่อยคือแจ็คแดเนียล บ่กินหยังเด้หากิน
สมบัติจะใส่
We're supposed to put a little bit. We get out early tomorrow.
โอ้
ถามกินจังซี่โลดเด้
พี่ก็บอกว่าเนี่ย
มาเด้อกินข้าวแลงเด้อ
I'm going to get the fish it's inside the bun.
สบายดีมื้อนี้
โอ้
มากินมาห้านมอนตะเล มอนตะเล อันนี้อาบิง manager มา
The
มากินข้าว
the baby peaches we have, uh, I can do the uh, medium, the uh, medium size for everybody.
โอเคโอเค
You whole piece right now is too
No, no, it's okay.
Yeah.
Okay, for enough for five.
Yeah.
Thank you.
You don't have half you don't have the half half pig?
No, เราว่า medium size โอเค
Oh. Okay.
โอเคแล้ว
Yeah.
No problem
I think available about uh, half hour.
Okay okay
I think before you leaving, you can try that.
<laughs> โอเค มาเบิ่งปลามาเบิ่งซีฟู้ด Alaska king crab ปลาฮาลิบิตปลาตาเดียว โอ้ lobster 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 อีปู เอ้ยมื้อนี้คนบ่มีหลายปานใดห่วยคือนั่งชึ่งอยู่
มาสั่งแม่
โอ้
มามาออเดอร์แม่
สั่งแหมอยากกินหยังก็สั่ง
โอ้บ่ฮู้แหละ
สิกินหยัง Peking duck หวะเป็นจั่งใดลิด hangover บ่
เป็นได้ไหม
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยอะซื้อ Jack Daniel นอนเบิดมื้อมื้อนี้
เมื่อยท้อง
เมื่อยท้องบ่กินหยังเด้หากิน Maybe pig
เบิ่งได้คันเป็นหยังไงก็เคี่ยวเรือออกมาเอื้อนเด้อสมบัติอยู่ใส่ไม่หยังก็เคี่ยวเขียนไว้เด้อ
มากินข้าวมื้อนี้
กระเจด
ปลา
น้ำปู
อ่าห้ามเว้าซีมกระเพาะปลาอืมรสชาติกลมกล่อมแซ่บดีฮ้อนๆหนาวๆมีแฮง
อืมก็อย่างแซ่บ
อ๋อ
เอา
อยู่
อืม
อืม
มันโสดหนักแต่
สุดยอด
มาเมื่อนั้นยังบ่ปานนี้เลยตื่นมายังไปได้เนาะ
ก็กินเบียร์ของหวาน
อืม
เหล้าใส่กัน
เป็นจั่งใดเอื้อยแซ่บบ่
แซ่บ
กระเพาะปลาเบิดอะ
กระเพาะปลาจีน
แป๊บหนึ่งอะแป๊บหนึ่งเบิด <laughs> แป๊บหนึ่งเบิดเวลาเวลารออาหารนะกินซุปไปก่อน
That was when I was
มันก็ว่าบล็อกช่อยบ่
ผักกาด เออผักช่อย
เออบล็อกช่อย
จะบ่ได้บอก
เจ้าบ่ได้บอก
มันผิดพลาดเอาซิม
กินได้ก็ดีบรอกโคลีนะมัน
อืม
บรอกโคลี
ค่าน้ำตาลเด้
มา
วันหนึ่งบรอกโคลีนี่ก็ให้กินกินหนึ่งสาม
เนี่ย เขาให้กิน every day ห้าห้าดอก
แม่นล่ะเอา
น้ำตาล
อืม
บรอกโคลีน้ำตาลลงไปซะเลยลองมาดู
ลงหลาย
บ่แต่น้ำตาลทุกอย่างอันนั้นนะ
อืม
คันสิเว้าก็เป็นน้ำค่อยบดกินเด้น่ะเนาะ
อืม
กูบดดิบกินเลย
อืม
คิ้วคิ้วอด
แซ่บ
อืมต้องก็เป็นเบาหวานหนัก
อดกินแล้วเนาะ
เอ
ๆแต่ว่าเห็น
อย่าช่วงกูเป็นเบาหวานหนัก
เพิ่นบ่กินอันนี้แม่กินอันนี้โอ้ยเสร็จ
ๆบรอกโคลีกูซื้ออันออร์แกนิกขนาดวัน
อืม
มาแล้วกูก็บดใส่ผัก
อืม
spinach ผักอัน celery every morning กูกิน
ตรงนี้มันเสีย
เนี่ย
เขามัก
มักใส่
สมัครไว้
ใส่เบกกิ้งโซดาหั่นเด้
มักไว้โดนขนาด
บดกับเนื้อแป้ง
ไก่
ฮะ
มักไว้โดน
ไปโดนซื้อ
ครับ
ใส่น้ำมันกูใส่มันก็ใส่ไข่ขาวเนี่ย ใส่ไข่ขาวใส่แป้งอ่าอ่าสิงคโปร์นะ ใส่น้อยนึงตีใส่น้ำเนาะแล้วก็ใส่ไข่ขาว แล้วก็ใส่อ่าน้ำมันหอมหมักไว้
Lobster.
Lobster กุ้งมังกร
ขวางไส้ขิง
คันอยู่น้ำคลองก็กุ้งมังกร
ลอง lobster.
Nana hates that too when you look at people. Yes.
ไปต่อ
กินนั่นก็อเล็กซิมาเฮาหรือให้เฮาไปหา
I want one.
นี่มา
เพิ่นมาลอง
มาเรื่อง lobster.
น้ำมาเฮาเลยจ้ะ
มันอยากมาหาหมู่เอิ้นก็เรามาตอนแลงซะ มันละย้านค่อยเมื่อยเฮ็ดให้มันกิน
อืม
วันอาทิตย์หน้าซะ
ชีสหวานรสกลมๆรสชาติได้
ก็พาอีโบนะมากิน
สุดยอด
Oh, my Peking duck.
โจ้ลงมา
บัว
Take the rice down.
Peking duck.
Peking duck. I'm Peking duck. ลอง lobster.
Nana hates that too when you look at people. Yes.
ไปต่อ
กินนั่นก็อเล็กซิมาเฮาหรือให้เฮาไปหา
I want one.
นี่มา
เพิ่นมาลอง
มาเรื่อง lobster.
น้ำมาเฮาเลยจ้ะ
มันอยากมาหาหมู่เอิ้นก็เรามาตอนแลงซะ มันละย้านค่อยเมื่อยเฮ็ดให้มันกิน
อืม
วันอาทิตย์หน้าซะ
ชีสหวานรสกลมๆรสชาติได้
ก็พาอีโบนะมากิน
สุดยอด
Oh, my Peking duck.
โจ้ลงมา
บัว
Take the rice down.
Peking duck.
Peking duck. I'm Peking duck.
Peking duck อ่ะกินปักกิ่งดักก่อนต้องให้แบบนี้พี่น้องกินปักกิ่งดัก
ปักกิ่งลัก
เออ
King duck.
ปักกิ่ง
ปักกิ่งดักเป็ดปักกิ่งน่ะ
เป็ดปักกิ่งแล้วก็มี oyster sauce ใส่
ตะกี้กูมากมักมาว่ะมายำได้กิน
ทา
อะไรเกี่ยวเนี่ย
เดี๋ยวนี้เออ
ทามาอันนี้คือเดเป็ดปักกิ่งไปปักกิ่งแล้วสั่งกินเด้อไปเมืองจีนพี่น้องเอาเอามาบัดนี้จังซี่โลด
อันนี้เขาใช้คอนสตาร์ท
อืม
มันเขาบอกเป็นน้ำ
แซ่บหนึ่ง
Chili.
Thank you.
You wanna make me one?
โอ้เจียวนี่จำอยู่แล้ว
แก้วน้ำซีอิ๊วเจ้าจะจ้ำอย่างเจ้าก็จ้ำเลยล่ะ
อืม
Is there chips under this? Oh, they don't give us chips.
ครับ
No? I don't think so.
เจ้าก็จ้ำเลยล่ะ
อืม
Is there chips under this? Oh, they don't give us chips.
ครับ
No? I don't think so.
Okay,
โอเค
A P P.
no problem. อันนี้ซี้นเป็ด
另外嗰個位唔使開啊。
ซี้นเป็ดเอามาพัน
Don't forget about little food.
อืม
ยังหมูน้อยอีกห้านาที
ซี้นเป็ดเอามาพันมาเฮ็ดซี้นเป็ดแล้วก็เอามาพันกับสลัดไปเฮ็ดสองอย่าง
เอาวะ This soy sauce.
That's not soy sauce.
You're not supposed to have soy sauce.
Well, why do you put it?
เป็นจั่งใดแซ่บบ่
We're supposed to put a little bit.
โอเคอยู่
Why did I did it over my drink?
เอามาลองพันเป็ดลองพันเป็ดต้องใส่ซอสเลย
We get out early tomorrow.
Why?
They said we get out early this Wednesday, one oh five.
ลองพันเป็ด
What's the reason?
เอาส่วนซี้นทางในมีหนังมีซี้นเอาไปเฮ็ดปักกิ่งดักแล้วก็ซี้นสดเอามาพันมัน มาพันกินหนึ่งซี่โลได้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงเด้อ สุดยอด
แล้วก็สิว่าไฮโซ
บ่แม่นไฮโซ
There's this duck house place that Auntie Tina
มาเด้อกินข้าวแลงเด้อ
and Auntie Vicky took for his birthday like two years ago.
กินในภูเขา
หึ
Instead of the bun, it's like cheaper.
Paper, what paper?
I said instead of the bun. I don't know, the wrapping.
มีซีดจำเป็นอยู่
Lobster น่ากินขนาดเนาะ
ฮะ
It's good.
Lobster ตัวใหญ่แล้วก็ชิ้นยาก
โลซีนหยาบตัวน่ะพอดีกินแล้วแหละ
พูดได้กินครับเนี่ย
ที่กินหลายปานใด
ไขมันขึ้น เรื่องอย่างตะฟู
Buy tofu is what you want.
ประเทศ
Only one more.
So Mom, push it in.
Why is the bread wet?
ไม่ได้ก็
Push it in.
เออ
มันมันแหนม
เป็ดปักกิ่งได้ขายดีกว่าหมูเนาะ
Why would you give it to me?
It's wet.
Doesn't matter. I don't want any more.
ก็ lobster พี่น้องห้างนี่บ่มีไข่นะ <laughs> ห้างหนึ่งก็ lobster noodle บ่มีไข่ห้างบอสตัน
ว่า
แต่ตัวนี้ก็โอเคอยู่
มีไข่ lobster นะ
เออ
อ๋อมีไข่แท้บ่เนาะ
ก็เรียกว่าไข่ปลาที่
ไข่ปลาปลอมไข่ปลาปลอมเขาว่ามันเฮ็ดอัน
ไข่ปลา ไข่ปลาปลอมเออเฮ็ดเป็นแบบ lobster
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดปลอมแล้วนะ
ไข่ไข่ปลานะเอาไข่ lobster มาใส่เนาะมันเยอะแยะอืมครับ
Get it. Nobody's around.
My hands are dirty. My hands are dirty, Mom.
Okay.
อืมแซ่บ
เออมื้อนี้แหละจับเอา
อืม ຊີ້ນຫວານ
เค็มเนาะ
อืม
เค็มหมู
นะ ก็ใช้เกลือหลายมัน
อืม
And one side of fish fry. One side got no. Don't do that.
เราเมื่ออะไรไปต้มให้น้ำมี
อืมต้ม อืมต้มจะมี
อาหารแซ่บก็ ตะกี้กินหลาย
เดี๋ยวนี้จักปีแล้วตะกี้กับเดี๋ยวนี้
อืม แท้จริงแล้วมันก็เนี่ยเราออเดอร์เนี่ย มันก็
จักหลายบ่น้อยก็แนวละจาน
อืม
หักโตนี้ติมันไปบ่ไหว
ลองหมูน้อย ตะกี้สั่งมากินเป็นโตเป็นโตยังไม่อิ่ม หมูน้อยนะ
เดี๋ยวนี้จานนึงก็บ่เบิดว่าติ
บ่เบิดอ่ะ ตะกี้เป็นตูนะกินนะ
อีกสิบปีข้างหน้าก็ต้นหนึ่งก็สิบ่เบิด <laughs> สิว่าก็
อ๋อ
สิว่าจานหยังลองเบิ่งโลด
อืม
ไปเว้าหยังแต่อื่นกับอีแม่เนี่ย
หกสิบปลายปีก็ไปกินบ่ได้ไปก็ได้
อืม
อยู่ล่ะ
มาเอื้อต้นหนึ่งเด้อกลางกลางเออนั่น
ซุเปอก็ แข้วก็สิร่อนสิหยังก็หยำหยังก็บ่ได้
อืม
แฮ่งกินยาก
อ้าว แต่ว่าไปนำเอื้อยแก้วเนาะ
อืม
บัดนี้ไอ้นาเนาะเว้าให้น่ะโอ้ยซุมเจ้าจักหน่อยแข้วก็ร่อนหมดแล้ว
อืม
เอื้อยเอื้อยอันแก้วแล้วหัวขวนไอ้นาได้บัดนี้ บัดที่เพิ่นเด้อา
อืม
ตะกี้เฮาละหัวขวนใต้นาเนาะว่าว่าแข้วร่อน บัดนี้ถูกใส่เฮา เจ็บกินหยังก็บ่ได้กินได้แต่ข้าวต้ม
ก็นั่นแหละ
เออ
ก็สิหยำของแข็งได้หวะอืม
กินได้แต่แนว ข้าวเหนียวนี่ยำบ่ได้หรอวะ
โอ้อันตรายกันข้าวเหนียวยำบ่ได้
เอากินข้าวต้มมันง่ายกว่าเลย
ได้กิน เออ
ก็ง่ายก็บ่แพ้กระเพาะ
กินข้าวต้มมันง่ายก่อน
กินของแล้วๆลงไปกระเพาะก็บ่เจ็บ
เออ
แล้วแกว่าโอ้ยเห็นแต่ไอ้นาเว้าบัดนี้มันถึกโต
เห็นบ่ว่าว่าคนพี่น้องสาวม้งว่ากินข้าวกับน้ำแท้จริงบ่แม่นมันกินสบาย
มันม่วนคอ
ม่วนคอ
เกาหลีก็เป็น
ก็แม่นประเพณีเขา
โน่โน่เกาหลีก็เป็นเกาหลีก็โทษน้ำ
ก็เข้าใจเพราะมันมันไปกินอยู่เฮือนเด้มันไปกินอยู่ป่าก็มีน้ำเด้ผมเคยไปเฮ็ดเวียกนำมันน่ะของลาวสูงเออไปเวียกอยู่ป่านำกันน่ะไปเฮ็ดเสาไฟ
เดี๋ยวนี้เจ้าแล้ว
โอ้โตอย่าลม
บ่เดี๋ยวนี้มากินอยู่ฮ้านเดี๋ยวบ่กินแล้วเด้
เออกินอยู่ห่านเออสิแม่น
ม่งสมัยใหม่บ่กินแล้วเด้อ
หม่งมาเกิดอยู่อเมริกานี่โอเค
อืมบ่กินแล้ว
มันก็กินอาหารอเมริกา อยู่เมืองลาวยังแบบสภาพเดิม
อืม
กินอยู่ป่าน้ำดื่มเป็นกระตุก มันเอาถ้วยมาตั้งไว้ทางกลางเอามีแก้วมีหยังเนาะมาไว้ทางกลางเนาะมันก็ตอกน้ำใส่
อืม
มันกินข้าวนำเฮาแล้วมันก็บวงสด
มันมันมันลงคอเลย
เออ
ต่างเก่งเด้
มันว่าเอ้ามึงคือมึงกินข้าวคันบ่มีน้ำนี่มึงเป็นหยัง
แค้น
มันกลืนยากมันว่าเออกลืนยาก
อันนี้เขาก็ยังกลืนน้ำน้ำ
เพราะลึงมาแต่น้อยกินจังซี่ก็คือแม่นของมันก็คือลาวเฮาเนาะคันเฮานี่ถ้าเขาบ่มีแจ่วก็ผิดตำรากลืนยาก
เอาคลิปนี้ก็ขอขอจบเพียงเท่านี้เนาะให้มักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บายบายเจอกัน next clip.
อืม